สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ความไม่ประมาทคือสูตรสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ วันนี้ Veerin Inspires มีวิธีใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว หลายคนมักจะใช้ชีวิตประมาทแบบไม่รู้ตัว นั่นก็อาจจะเป็นเพราะคิดว่ายังหนุ่มสาวยังมีทรัพย์ยังมีเวลายังแข็งแรงอยู่ ใช้ชีวิตไปวันๆแบบเสี่ยงๆ ให้วันเวลาล่วงเลยไปเปล่าประโยชน์ ไม่ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่พยายามทำคุณความดี สุดท้ายก็ทำให้ชีวิตล้มเหลว เอ๊ะ ประมาทแย่แบบนี้แก้ยังไงดีล่ะคะ อ๋อ แก้ได้ง่ายๆ ด้วยวิธีนี้เลยค่ะความประมาทคือความเลินเล่อเผลอสติไม่สำรวมระวังกายวาจาใจ ดังนั้นต้องมีสติคิดก่อนพูดและทำ ตระหนักในผลของการกระทำที่จะเกิดขึ้น มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป มีความเพียรขยันสร้างความดี นำคุณธรรมมาผูกไว้ที่ใจ เตือนสติตนเองให้ทำความดีทุกวินาที ควบคุมตัวเองและคอยเตือนคนรอบข้างไม่ให้ประมาทด้วยสูตรสำเร็จง่ายๆทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทได้อย่างแน่นอน เพื่อชีวิตที่เจริญมั่นคงและปลอดภัย แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว